สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านผู้กองคะ
สวัสดีครับผม
วันนี้เรานั่งอยู่กับ ผู้นำระดับ Silver Star Qualify นะคะคือท่านผู้กองโชตินรินทร์พาขุนทดนะคะเป็น อดีตก็คือเป็นตำรวจ สืบสวนเหรอคะท่าน
ไม่ครับเป็นพนักงานสอบสวนครับผม
อ๋อพนักงานสอบสวนนะคะเป็นตำรวจจริงๆใช่ไหมคะ
ครับตำรวจแน่นอน100%ครับ
<laughs> นะคะเพราะว่าเราอุ้ย คือตำรวจที่จะมาทำธุรกิจนี้นี่แบบเขาแบบคิดยากมากเลยนะ
สุดยอดเลยครับ
คิด พี่คิดยังไงในการจะมาทำธุรกิจนี้
คือธุรกิจนี้ตอนเริ่มต้นก็ไม่คิดอยากจะมาทำหรอกครับเพียงแค่
ค่ะ ค่ะ
วันที่คุณครูไปชวนคือเราไม่สบายก็ท่านบอกว่าไปดูงานกับครูเผื่อมันจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็
อืม ค่ะ
ที่สำคัญคืองานตอนนั้นคือ ยังไงครับมันเป็นที่ว่า งานที่เขามาหลอกลวงเป็นแชร์พวกอะไรลูกโซ่อะไรเยอะเนี่ยครับที่เขากำลังจับกันอะไรตามกันเขาจับกันแล้วก็ผิดกฎหมายเยอะครับผมก็
อ่า
คุณครูมาชวนผมก็กลัวคุณครูโดนจับหรือว่าติดคุกนะครับผมก็เลย
อืม
ตามคุณครูไปดูแค่นั้นนะครับแล้วก็ พอไปดูมันเห็นมันเป็นโอกาสที่
อ๋อ
ถ้ามัน ไม่ผิดกฎหมายเนี่ย
ค่ะ
มันสามารถปลดหนี้ปลดสินทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้ครับก็เลยตัดสินใจมาลุยกับมันนะครับ
อ๋อตอนนั้นท่านทำงานอยู่ที่ไหนคะตอนนั้นที่เป็นตำรวจ
นั่นคือสาเหตุ อ๋อตอนเป็นตำรวจแล้วผมอยู่ที่มหาสารคามครับผมอยู่ที่สภ.ยางศรีสุราษฎร์ครับ
ค่ะ โอ้โหหนูเห็นชุดตำรวจท่านแล้วโอ้โหสีจืดมาก
อ่า
แล้วกระดุมก็ติดไม่หมดด้วยสมัยนั้น
ก็ ครับผม มัน
มันเป็นอะไรคะท่าน
เพราะว่าเราทำงานครับเราอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆครับแล้วก็มันต้องใช้สมองต้องใช้ความคิดเยอะครับบางครั้งมันก็เราทำงานผิดพลาดไม่ได้ครับ
อ่า ดูเครียดๆไปเนาะ
ใช่ครับมันทำงานแบบเคร่งเครียดครับมันก็ทำให้
เออ
ไม่สบายครับก็เลยป่วยนะครับมันหลายสิ่งหลายอย่างคือเราเครียดเรื่องกับเรื่องงานเรื่องกับ
เรื่องงานเรื่องเงินเออ
เรื่องเงินครับทุกสิ่งทุกอย่างที่มัน ประเดกประดังเข้ามานะครับมันทำให้เราจนว่าความดันโลหิตขึ้นเกือบ200นะครับทำให้เป็นอะไรสโตรกครับคือ
ค่ะ โอ้โห
ปากเบี้ยวครับนั่งน้ำลายไหล แล้วว่ามันนั่งไม่ได้ครับต้องใช้ผ้าเนี่ยพันคอเลยครับสมัยที่ผมก่อนที่ผมจะมาก่อนจะมาเจอสารอาหารอันสุดยอดเนี่ยครับ
อ๋อ ค่ะ
นั่นแหละครับคุณที่คุณก่อนที่คุณครูจะไปชวนผมครับท่านก็เพียงแค่ได้ข่าวว่าผมป่วยนะครับ
อือฮึ
ที่จริงถ้าผมไม่ป่วยวันนั้นผมอาจจะไม่มีวันนี้ก็ได้ใช่ครับผมใช่ครับ
ไม่ได้ทำธุรกิจก็ได้เนาะ โชคดีที่อาหารเสริมดีของท่านกินตัวไหนบ้าง
ผมตอนนั้นท่านเอามาให้ผมก็มีพวกอัลฟันฟามียูโกมี
อัลฟา โอลัมซี่อืม
โวลัมซี่ครับแล้วก็ G69 นะครับ
โอ้โห
คือเป็นตัวหลักๆแค่ 4-5 ตัวในการเริ่มต้นครับ
ค่ะ
แต่เมื่อรู้สึกว่ามันดีขึ้นครับก็ เมื่อเราลงโครงสร้างครับเราเอาแต่สารอาหารนี่ครับมากินดูแลสุขภาพเลยตั้งแต่วันนั้นมาเลยครับก็
อือหือ
ทำให้สุขภาพดีขึ้นจากที่จะเคยต้องใจจะไปผ่าตัดก็ไม่ได้ผ่าครับ
โอ้โหอันนี้คือโชคดีมากนะ
อ๋อ
เพราะบางคนบอกว่าเฮ้ยเงินไม่ต้องละฉันอยากต้องการสุขภาพนี่แหละไม่ต้องการที่จะนั่งวีลแชร์นอนอยู่โรงพยาบาลมีเงินเป็นแบบร้อยล้านก็ไม่มีความสุข
ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะคนที่มาชวนก็คือท่านผอมนตรีแล้วก็คุณครูบรรณา
ใช่ครับท่านผอมนตรีมัทวีวงศ์ครับมันท่านที่มาชวนก็ ท่านก็เพียงแค่บอกว่าผมว่า เราไม่ได้เจอกันมานาน
อืม
อยาก เจอกับครู มาเลี้ยงข้าวครูหน่อยนานแล้วไม่เคยเจอกันวันนี้เธอมาเลี้ยงข้าวครูหน่อย ผมว่าท่านก็ถามว่าผมว่าอยู่ที่ไหนผมว่าผมอยู่ที่ สารคามครับมหาสารคาม
ค่ะ
ท่านว่าอ๋อพอดีผมครูผ่านมาจากยโสเดี๋ยวจะมาเจอกันกลางทางนะอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะผมก็เดินทางไปพบท่านครับบอกว่า เราก็นัดสถานที่กันแล้วก็คุยกันว่าเรื่องธรรมดาของชีวิตเรานะครับไม่ได้พูดเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรครับ
อืม
แต่ที่ผมมาดูด้วยวันนั้นก็เพียงแค่ท่านบอกว่า ตอนนี้ท่านลาออกจากการเป็นผอ.เป็นครูแล้ว มาทำงานอะไรว่าสร้างเครือข่าย แต่ว่ามันต้องชวนคนต้องอะไรนะครับหลายๆสิ่งหลายอย่างผมฟังแล้วเอ๊ะ ผมก็กลัวคุณครูโดนจับอย่างเหมือนที่พูดเริ่มต้นแหละครับ
ค่ะ
ก็เลยคุณครูว่าอ้าวเอางี้ดีกว่า เราไปดูด้วยกันนะเพราะว่ามันจะทำให้สุขภาพเราดีอาจจะมีเงินปลดหนี้ปลดสินเดี๋ยววัน อังคารนะเรานัดเจอกันที่ว่าบุรีรัมย์ครับอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏ งานจะเริ่มประมาณ1 ทุ่มเราไปดูด้วยกัน ที่ผมไปผมก็ไม่ได้ตัดสินใจว่าไม่ตั้งใจว่าจะไปทำแบบ
ไปทำ
ไปทำแล้วครับเพียงแค่อยากจะ
จะไปจับผิด
ไปจับผิดครับไปดูว่า
เออ
คุณครูทำสิ่งนี้มัน
ถูกกฎหมายหรือเปล่าอ่า
จะไปหลอกเขาหรือเปล่าหลอกลวงชาวบ้านหลอกลวงประชาชนหรือเปล่าจะทำอะไรแล้วผมกลัวคุณครูโดนจับกลัวติดคุกครับ
อ่า ถ้ามันไม่ใช่ก็จะได้ทักบอกกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ใช่ครับผม
แต่พอไปเดินเสร็จปุ๊บ
พอไปดูปั๊บ เขาว่าบริษัทตั้งมา10 กว่าปีแต่ผมก็ยังไม่เชื่อหรอกครับว่ามันจะมีรายได้แบบมหาศาลหรือว่ารายได้เยอะเป็นแสนเพราะว่าผมรับราชการตำรวจมา31 ปีก็เงินเดือนแค่28,000กว่าๆครับไม่ถึง30,000นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ แต่มาทำตัวนี้วันหนึ่งไม่เกิน2 ปีจะมีรายได้เดือนละแสนแล้วผมก็ว่าอ้าวเขาจะเอาเงินจากที่ไหนมาจ่ายมันจะมาได้ยังไงแล้วก็เกิดว่ามันทำนี้มันก็เหมือนหลอกลวงกันครับเหมือนที่ว่า
อ่า
ลงทุนไปแล้วเดี๋ยวก็โดนจับเลยครับนั่นคือสิ่งที่ผมคิดกังวลแทนคุณครูครับแต่ว่า ผมก็ได้คุยกับอันนี้ผมก็จำได้เลยครับว่าวันนั้นถ้าไม่มีท่านนี้ผมอาจจะไม่ได้ทำในธุรกิจในวันนี้ก็ได้ครับซึ่งก็ขอบคุณท่านครับดาบเจริญปานภูมิมานะครับวันนั้น
ค่ะ อ๋อ
ท่านว่าท่านเป็นตำรวจผีบ้าครับท่าน ให้แนวคิดให้ความรู้หลายๆอย่างครับ
แบบสายเดียวกันเลย
ใช่ครับไปเจอกับตำรวจครับวันนั้นก็ทำให้ผมตัดสินใจครับถ้าเกิดว่ามันใช่จริง ไม่ผิดกฎหมายเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นก็กลับมาก็ในทางที่เราเป็นพนักงานสอบสวนใช่ไหมครับทำงานเกี่ยวกับกฎหมายก็เลย มาเช็คดูครับทุกสิ่งทุกอย่างเพราะเพื่อนผมก็ทำงาน
อืม
อยู่พวกปตทพวกอะไรว่า DSI เราก็มีหมดครับเราก็เช็คดูว่าบริษัทนี้มันเป็นยังไงเขามีการ อะไรว่าอะไรมีร้องเรียนมีอะไรไหมครับมาเช็คดูแล้วมัน เรียกว่าปลอดภัยถูกต้องตามกฎหมายตามพรบขายตรงทุกอย่างผมก็เลยมาดูครับแต่สิ่งที่อยากทำคือต่อมาคือ
ค่ะ
หาทุนครับไม่มีทุน <laughs> อยากทำครับ
อยากทำ อยากทำโครงสร้างอะไรคะเขาเขียนตั้งแต่ก่อนมันจะมี1,000คะแนนถึง 25,000 สามสต็อก
ตอนต้น ใช่ครับ1,000 คะแนนถึง ใช่ครับจนมี3สต็อกมันก็เริ่มมี3สต็อกครับ
อืม
ท่านก็ว่าทำยังไงจะลงทุนอยากลงทุนแต่มัน คือมันตันหมดแล้วครับ ทำมาหลายสิ่งหลายอย่างมันทำจนเรียกว่า หมดเนื้อหมดตัวมาหลายอย่างเลยนะครับ
เป็นหนี้เหมือนกัน
เป็นหนี้ครับเพราะว่าหนี้เต็มที่เลยครับไม่ว่าจะเป็น
อืม หนี้เต็มที่ด้วยนะ
ไม่ว่าออมทรัพย์ออมสินหรือว่า
ค่ะ
กู้ธนวัฒน์อะไรมันหมดทุกอย่างครับเต็มครับ
ค่ะ
อยากทำแต่มันไม่มีครับแล้วที่สำคัญคือเคยไปค้ำประกันรถยนต์อย่างเงี้ยครับมันก็โดนฟ้องร้องครับ
อืม
บัญชีก็โดนอายัดอย่างนี้ครับมันกู้ไม่ได้ครับมันตันหมดทุกอย่าง
โอ้โหเรื่องการเงินก็คือแบบไม่ดีเลยอือฮึ
ใช่ครับไม่ได้ไม่มันไปไม่รอดเลยครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยที่ พยายามหาทำทุกสิ่งทุกอย่างครับไปหาซื้อไม้ยูคาไงครับ เป็นแม้กระทั่งเจ้ามือหวยครับ
อ้าวตำรวจนี่ก็ขายหวยด้วยไม่ผิดกฎหมายเลยคะท่าน
ใช่ครับ ก็ มันผิดกฎหมายครับแต่เพียงแค่
แต่อยากได้ตังค์
เราอยู่เบื้องหลังครับ อยู่เบื้องหลังเพียงแค่เท่าที่เหมือนที่เขาทำนะครับก็ทำไปเรื่อยๆนิดหน่อยเผื่อมันจะได้เงินเพิ่มครับแต่มันก็ไม่รวยครับไม่ตอบโจทย์ครับมัน
อ๋อ อืม
ถ้าเขาถูกมันก็ขาดทุนบางทีหลายๆสิ่งหลายอย่างครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าอย่างไปแบกไม้ยูคาแบกจนตัวเองเป็นเรียกว่ากระดูกทับเส้นครับคือผมนอนติดเตียงเลยประมาณ3 เดือนนะครับ
โอ้โหเพื่ออยากได้แบบได้เงินอะเนาะอืม
นี่แหละครับ ใช่ครับเพื่อต้องการหาเงินเพื่อมาจ้างเป็นตำรวจนะครับเพราะเงินเดือนผมติดลบครับ
อ๋อ
นี่ครับนี่คือ สิ่งที่มาแต่เมื่อมาเจอตัวนี้ครับ เมื่อมาเจอก็ มีโค้ช
หาทางที่จะทำให้ตัวเองได้ลงโครงสร้าง
มีโค้ชมีพระ ใช่ครับ
อือฮึ
ก็ หามีรถ6 ล้อที่ผมเคยไปซื้อไม้ยูคาครับรถคันนี้ก็ซื้อมานานครับก็เอาไปตีราคาแล้วก็ไปจอดไว้กับเขาเลยแล้วก็เอาเงินมาเพื่อมาลงโครงสร้างตัวนี้ครับ
อืม ค่ะ
สู้มาแล้วผมก็ ลงทุนเรียกว่า ตั้งต้นเริ่มทำงานก็คุณครูก็ เริ่มสอนกระบวนการครับว่าจะทำยังไงนะที่เราจะได้เงินหาชวนคุณแล้วก็ยังมีโค้ชครับที่เข้ามาช่วยครับ วันนี้ก็ที่มาช่วยก็นี่ครับก็อย่างคุณหมอพิมพ์อย่างเงี้ยครับท่านครับแล้วก็โค้ชติ๊กครับโค้ชสุปกรณ์ไอไพศาลก็ลงมาช่วยครับและที่สำคัญครับคนที่ บอกว่าช่วยให้เราสู่กระบวนการแล้วก็ดึงเราไปเรียนรู้แล้วสู่เรียกว่าเข้าระบบให้ได้คือนี่ครับที่บอกว่าเป็นต้นแบบที่ดีก็ขอบคุณท่านอีกนะครับท่านเพชรจรัสดวงพุทธครับซึ่งขอขอบคุณท่านครับเพราะว่าท่านก็ช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆนะครับและ งานเข้าระบบความรู้อะไรทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็วางแผนให้ครับโดยท่านจะเรียกไปเรียนรู้สอนแล้วก็ผ่านโค้ชมาต่างๆตามลำดับลงมาครับไม่ว่าจะเป็นโค้ชติ๊กท่านโค้ชพมนตรีไงครับนี่คือเราทำตามระบบ
อืม ค่ะ
แต่ มันก็อย่างว่าแหละครับเนาะ การทำงานกับคนหลายๆคนบางครั้งมันก็
ไม่แต่ท่านผู้กองโชตินี่เป็นคนหนึ่งที่โด่งดังมากเลยนะช่วงที่เขามีสามสต็อกใหม่ๆอ่ะ
ครับผม ครับผม
ลงมาเสร็จปุ๊บเดือนแรกได้150,000เลย
ใช่ครับก็
เดือนที่สองก็ได้150,000
ครับผมก็ทำตามโค้ชแนะนำนะครับคือเราไม่เข้าใจ
คือได้เงินแบบงงๆแบบยังไม่ได้เข้าใจอะไรเลย
ใช่ครับ ไม่ครับเขาเขียนแผนยังไม่เป็นเลยครับ
ที่ได้ตังค์เหรอคะโอ้โหนะคะ
ใช่ครับผม แต่เพียงแค่เชื่อโค้ชครับว่าเราทำอย่างนี้นะจะได้เงินทำอย่างนี้จะได้เงินแล้วก็เข้าเรียนรู้ตามระบบเพราะว่าเขามีระบบให้เราเรียนรู้เราก็เรียนตามระบบไปแค่นั้นนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
อาจจะว่าเราอยากเรียนกฎหมายเนี่ยเป็นพนักงานสอบสวนผมเรียนกฎหมายก็ต้องเรียนแล้วก็
ต้องเรียน
ครับต้องทำสำนวนทำยังไงเราก็เรียนรู้ครับแต่มาตรงนี้เพราะว่าเราต้องการปลดหนี้เพราะว่ามีระบบให้เราเรียนรู้ตรงนี้เราก็เรียนรู้ตามระบบแค่นั้นนะครับมันก็
ค่ะ อืมโหคือแบบ
ง่ายมากเลยครับ
เป็นตำรวจที่เข้ามาแป๊บหนึ่งก็จบ silver เลยหนึ่งสองสามนับเลยแล้วก็ขึ้นไปรับเข็มที่งาน
ใช่ครับ ใช่ครับ
weekend เลย
ครับผมเข้า weekend ครั้งแรกก็ครั้งที่24ครับ ครั้งที่25ก็ขึ้นรับเข็ม silver ครั้งแรกเลยครับ
โอ้โหนะคะ
ใช้1 weekend ครับเข้า1 weekend ครับ
เขาถึงบอกว่าตำรวจนี่สายจวดมากเลยรวดเร็วมากนะคะด้วยการตัดสินใจแต่ก่อนที่จะชวนได้ก็อุ้ยนานอยู่เหมือนกันกว่าจะชวนตำรวจได้นี่เป็นอีกอาชีพ
<laughs> ครับผม ครับ โอ้ anti ครับผม anti ตลอดครับงานประเภทนี้ครับ
ค่ะ อืม
นั่นครับเบื้องต้นครับเพราะว่าถ้าไม่ป่วยแล้วก็ ไม่เป็นห่วงคุณครูก็คงจะไม่ได้มาทำหรอกครับ
โอ้โหมันเป็นเหมือนยังเหมือนแบบ เป็นบุญเป็นแบบเชื่อมมหาธุรกิจได้นี่สุดยอดจริง
ครับผม
ๆแล้ววันที่เราเริ่มต้นทำมันก็เป็นผลลัพธ์ที่เราได้เนาะไม่ว่าจะเป็นรถการท่องเที่ยว
ใช่ครับมันก็
เพราะเราอยู่ในระบบจริง
ครับผม อ่า
ๆมันมีเรื่องราวของผู้กองโชติด้วยนะคะท่านผู้ชม ขนาดได้ผลลัพธ์ขนาดนี้นะยังมีอยู่ พักหนึ่งอะหายไปไหนมาคะ
อ๋อ
ได้ยินข่าวว่าไปบวชมาด้วย
ใช่ครับช่วงหนึ่ง เมื่อเรามาสู่เรียกว่ามาสู่งานธุรกิจตรงนี้ครับผมรายได้ วันที่ผมเคยขอเรียกว่า ในครั้งแรกนะครับในปีแรกที่บริษัทขอไปเพื่ออยากจะไปจองรถนะครับ
ค่ะ
มันมีรายได้อยู่ที่เฉลี่ยแล้วเดือนละตกไปเดือนละ160,000 บาทนะครับคือในปีแรกก็
โอ้โหเยอะมากอืม
ทีนี้ มันทำยังไงมันก็เหมือนมันจะได้เงินมาตลอดนะครับ
อือฮึ
จากเริ่มทำงานที่เชื่อฟังคุณครูเชื่อฟังโค้ชครับเข้าสู่ระบบมันเหมือนเริ่มมีเงินมากเข้ามาเยอะแล้วมีทีมงานเข้ามาเราเหมือนเริ่มสบายนะครับ
อืม
มันก็ เออ เราไม่จำเป็นต้องไปทำก็ได้เนี่ยเดี๋ยวมีคนอื่นทำเดี๋ยวเราก็ได้อะไรกันเรา
อ๋อ
เรื่องสายสัมพันธ์กับทีมงานอะไรมันก็เริ่มค่อยๆหายค่อยหายไปครับ ทีมงานก็ค่อยๆหายไปครับจากที่
อืม
เราเคยเข้าสู่ระบบดีๆแต่ว่าวันหนึ่งที่เราขี้เกียจเราแบบว่า
เราไม่อยู่ อ่า
มันดีแล้วเดี๋ยวไงมันก็มีรายได้นะครับทำให้ เรียกว่าทีมงานหายไปเรื่อยๆครับจากทีมงานที่โตมากครับ
อืม
เหลืออยู่คนเดียวครับ
เหลือเราคนเดียว
เหลือเราคนเดียวเลยครับ
โอ้โหนะคะ
<laughs> มันไม่มีใครออกมาเลย
ตอนที่ได้เงินเยอะ
ใช่ครับก็เลยตัดสินใจครับไปบวชครับ
ๆโอ้โห
ไปบวชก็บวช
ไปบวชพระจริงๆเนี่ยใช่ไหมโกนหัวจริงๆนี่ใช่ไหมอืม
พระครับโกนหัวบวชพระจน บวชอยู่หลายเดือนเลยครับ
ค่ะ
จนบอกว่า เราจะไปทางสายพระแล้วครับคิดว่าจะไม่สึกแล้วครับ
โอ้ โอ้โห
เพราะว่าทางบ้านทางแม่ก็บอกว่าบวชจนเป็นเจ้าอาวาสเลยวัดเรากำลังสร้างโบสถ์อย่างเงี้ยมาเผื่อได้เป็นพระอุปัชฌาย์เลยครับ
แม่ยงแม่แม่ยงแม่ยกก็คือเชียร์มาก
ใช่ครับ <laughs> แต่ว่าวันที่ก็มีต่อไปก็มีคุณครูนะครับเนี่ยครับครูผมนี่ครับท่านผอ.มนตรีกับเจวนาเลยครับก็ ไปวัดครับก็เหมือน
เหมือนไปดึงเรากลับมา
ไปว่าสงสัยจะไปแบบว่าจะไปหาไปอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไปคุยก็ถามว่าเนี่ย
ค่ะ
หลวงพี่ถ้าเกิดว่าทำเนี่ยมาดูโครงสร้างดูอะไรเนี่ยนะ เราวันที่นึกถึงวันที่เราเริ่มต้นเข้ามาได้ไหม ทำไมเราถึงมาทำตัวนี้ลืมแล้วหรือว่า การวันที่เราตัดสินใจน่ะเราต้องการอะไรแล้ววันนี้ทำไมถึงหนีมาบวชมาอะไรแล้วก็เอาโครงสร้างมาให้ดูครับแล้วก็ถามผมว่าวันที่ว่า
อืม
เริ่มต้นมีใครไหม มีใครสักคนไหมผมว่าผมก็สมัครคนเดียวเนี่ยครับผมก็สมัครคนเดียว
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมทีมถึงโตได้สามารถทำเงินได้ แล้วผมก็คิดนะครับว่า ใช่วันเริ่มต้นเราก็
เริ่มต้นที่เราคนเดียวอืม
เริ่มต้นคนเดียวครับ แต่ผ่านไปผ่านมาในเมื่อเขา คนที่เขาว่าเขาไม่มีความฝันเหมือนเรานะครับ
ค่ะ
เราก็กำลังจะหายเพราะว่าเรามีความฝันแต่ว่าเราลืมความฝันของเราแล้วเราก็กำลังจะหายจากระบบนี้ไปเหมือนกันแต่ว่าคุณครูไปดึงสติกลับคืนมาเอาโครงสร้างไปให้ดูถึงเธอจะอยู่คนเดียวแต่มันไม่เหมือนตอนเริ่มต้นเพราะวันเริ่มต้นเราไม่มีคะแนนไม่มีอะไรเหลือเก็บเลยแต่วันนี้ดูแค่ขาโตเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
คะแนนเก็บเป็น 3-4 ล้านคะแนนอย่างนี้นะครับ
ว้าว
ขาเด้งเนี่ยคะแนนเป็นล้านกว่าคะแนนเนี่ยเธอจะทิ้งมาหาแค่คนเดียวชวนเข้าสู่กระบวนการใหม่เดี๋ยวก็มันจะมีเงินเดี๋ยวจะร่ำรวยมันจะปลดหนี้ได้เอง
อืม มันจะกลับมาเหมือนเดิมจะมีทีมงานมาเหมือนเดิม
ใช่ครับ ใช่ครับตอนบวชมันก็มีความสุขอยู่กับอยู่วัดนะครับลืมเลยครับว่า คนที่รออยู่ข้างหลังเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นอะไรนะครับลูกคนเล็กผมก็เรียนอยู่ป.6
อืม ค่ะลูก
นะครับตอนที่ผมไปบวช
อ๋อ
เราลืมไปครับว่า
เราสบายคนเดียวเออ
อนาคตข้างหน้าเขาจะเป็นยังไงใช่ครับเราจะตัด ช่องคนเดียวเลยครับคิดได้ก็ เอ๊ะเราจะทำต่อหรือไม่ทำต่อก็
อืม
ท่านบอกว่าเอางี้นะหลวงพี่
ผ้าเหลืองร้อนเลยตอนนั้น
เดี๋ยว ใช่ครับมันก็ยังมันคิดเลยครับบอกว่าถ้าตัดสินใจคิดอยากจะกลับมาสู่ระบบเหมือนเดิมก็
อืม
มันจะมีงานอะไรนะงาน40บวกอยู่ที่นครนายกนะครับอยู่ชลพฤกษ์ว่า
อ่าฮะ
ถ้าตัดสินใจได้ก็เราไปงานด้วยกัน
ค่ะ
แต่ว่าเรามาบวชมานานแล้วก็ไม่ได้เข้าระบบมานานครับมันก็ถ้าจะไปเอ๊ะคนอื่นเขาจะว่ายังไงเราจะอายเขาไหมอะไรยังไงเนี่ยครับ
โอ้
มันทำให้เราคิดมากครับคิดหนักเหมือนกันครับในวันที่จะเริ่มต้นกลับเข้ามาใหม่แต่ว่า วันนั้นนะครับ เพราะว่างานเริ่มวันที่25วันที่24ครับผมนอนคิดจนถึง 2-3 ทุ่มนะครับจะสึกหรือไม่สึกดีครับก็เลยตัดสินใจครับว่าโทรไปหาพี่ชายครับที่เป็นตำรวจว่าอ้าวเดี๋ยวจะสึกนะเดี๋ยวจะไปงานนี่นะครับเพราะว่าจะไปงาน40บวกนะเป็นยังไงช่างครับเขาก็ตกใจพี่ว่า
จะสึกดีไหม อ่า
ผมจะสึกรอเดี๋ยวมันสึกก็คงจะดึกอาจจะไม่นอนขับรถไปให้หน่อยพาไปที่
อืมให้พี่ชายขับรถให้
วันนั้นผมก็สึกประมาณ ตีหนึ่ง ครับ
สึกเสร็จก็ออกไปเดินทางเลย
ครับไปหาชุดครับวันนั้นเขาบอกว่าใส่ชุดยีนก็ไปหาชุดครับไม่มีชุดครับ
ใช่
<laughs> จัดให้ก็ไปร่วมงาน ไปก็มันก็กล้ากลัวครับก็อยากอายคนครับเหมือนเรามาใหม่เพราะเราหนีไปนานนะครับ
อุ้ยหายไปนานเหมือนกันใช่
นั่นคือสิ่งที่เรากังวลก็คงจะไม่เหมือนหลายคนตอนนี้ครับที่หายไป
อือฮึ
แต่อยากกลับเข้ามาแต่ไม่กล้าเข้ามาครับอยากอายเขาจะว่าเขาจะเป็นเขาจะคิดยังไงนะ
อืม
แต่เมื่อกลับไปถึงเหมือนเดิมเข้าไปครับมีแต่คนถามหามีแต่คนให้กำลังใจมีแต่คนบอกให้ต่อสู้เราจะช่วยเขาก็แนะนำทุกสิ่งทุกอย่าง
โอ้โห
บริษัทของเรานี่ระบบของเรามันดีมากเลยขนาด คนละสายงานคนละเรียกว่าคนละทีมงานเขาก็ให้กำลังใจแล้วก็มาต่อสู้ต่อนะมาต่อสู้ต่อนะ
อืม
ชีวิตเป็นของเราแล้วก็เราจะดูแลครอบครัวดูแลอะไรของเราต่อไปไงนี่ครับทำให้เราคิดได้แล้วก็ผมก็เริ่มกลับเข้าสู่ระบบใหม่ครับ
อืม เข้าสู่ระบบอีกรอบหนึ่ง
ครับเริ่มจากผมคนเดียวเริ่มต้นก็
ค่ะ
ค่อยๆดึงทีมงานคน เก่ากลับมาบ้างคนเขาก็มามั่งไม่มามั่งแล้วก็เปิดทีมงานใหม่แล้วก็เข้าสู่ระบบ
อืม
ชวนคุณไปเรื่อยๆแล้วทำตอนนี้คือเราค่อยๆตั้งใจครับเราไม่ต้องไป ไม่ได้ไปเร็วเหมือนเดิมครับเพราะ
ไม่ต้องรีบร้อน
ใช่ครับแต่ก่อนเปิด 4ทีมตอนนี้ไม่เอาแล้วครับเปิดทีมเดียว
ไม่ต้องรีบร้อน
เอาทีเดียวให้แข็งครับ
ดูแลให้
ค่อยๆเปิดทีเดียวให้แข็งมันก็สามารถทำไปสักระยะหนึ่งมันก็สามารถนี่ครับ
มีรายได้เข้ามาอีก
มีรายได้กลับเข้ามาก็กลับมาสู่ลู่ทางเดิมครับตอนนี้ก็คงจะค่อยๆเดินไปครับก็
โอ้โห
มันต้องดีกว่าเดิมแน่นอนครับชีวิตนี้ครับ
โชคดีนะที่บริษัทยังเก็บขาอ่อนขาแข็งไว้ให้
ใช่ครับทุกคน
ไม่งั้นโอ้ได้อยู่กับผ้าเหลืองไปอีกจนนู่นแหละนะ
นี่ครับผมว่ามันสุดยอดเลยครับ
ค่ะ
ถึงเราจะทำเราจะหยุดไป มันก็ยังเหลือเหมือนเดิมครับคะแนนของเราเหมือนเดิมแล้วผมกลับมาก็ไม่ได้ลงทุนใหม่นะครับ
อืม ต้องขอบคุณผอมนตรีนะคะที่แบบโอ้โหขนาดบวชอยู่ก็ยังไปตามอ่ะ
ใช่ครับ ครับไปตามมาครับเอาโครงสร้างไปให้ดูครับไปอธิบายให้ฟังครับ
ค่ะ
ถ้าคิดว่าเราคงจะมีบุญร่วมกันมาเยอะนะครับท่านก็ยังไปตามมาอีกก็
ค่ะ ไม่หรอกท่านอาจจะยังต้องมีภาระหน้าที่ที่ต้องดูแลท่านจะบวชเอ้ยตัดช่องน้อยแต่ปัวตัวก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวันนี้ค่ะผู้กองคะด้วยระบบของเราเนาะการกลับมาวันนี้
ใช่ครับผม
เราเริ่มต้นแล้วเราก็สร้างทีมมันมีเคล็ดลับวิธีการยังไงบ้างคะอยากให้แบบท่านได้บอกเพื่อนๆแล้วก็เชิญชวนเพื่อนๆมาทำ
ครับ
BUG ด้วยกัน
อ๋อครับ อันนี้ก็ไม่ยากครับเพราะว่าอย่างน้อยๆครับคือเราทำตามระบบครับหุ้นส่วนที่หนึ่งของเราสุดยอดครับซึ่งอันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านครับหุ้นส่วนที่หนึ่งของเราครับไม่ว่าจะเป็นท่าน
ค่ะ
EC ครับ ท่านMD นะครับแล้วที่สุดยอดคือท่าน CEO ครับ คือต้องการให้สมาชิกของเราทุกคนนะครับเรียกว่าร่ำรวยนี่ครับร่ำรวยด้วยกันไปด้วยกันนะครับเนี่ยท่านบอกว่าอย่าหาคนรวยด้วยกันเยอะๆครับเพราะว่าถ้ารวยคนเดียวมันเหงาเนี่ยครับผมก็เคยจำได้เหมือนกันนะครับเหมือน ที่เขาท่านพูดหลายๆครั้งครับแล้วก็ ที่ขอบคุณท่านประมาก็คือเรียกว่าโค้ชครับโค้ชนี่ครับ ทุกท่านเลยครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ท่านเพชรจรัสครับท่าน อาจารย์สุปกรณ์ในสูงครับเพิ่งเป็นโค้ชแล้วก็ท่านผอ.มนตรีครับแล้วก็ทุกคน ทีมงานครับไม่ว่าจะเป็น sideline หรือว่า downline ที่เรามาอยู่ร่วมกันถ้าต่อไปนี้เราก็มีถ้ามีสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกันคุยกันให้เข้าใจวางแผนเดินทางร่วมกันยังไงมันก็มาครับนี่คือเรียกว่ามันทำให้เรากลับมาสู่เรียกว่าลู่ทางที่มันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นครับที่สำคัญคือครับเรา เชื่อมั่น เราต้องเชื่อมั่นในระบบครับเชื่อมั่นจนว่าศรัทธาครับที่จะทำให้เราอาจเดินทางไปได้เพราะฉะนั้นครับ ไม่ว่า คนที่มาใหม่นะครับที่ต้องการอยากจะไม่ว่าอยากจะพลิกชีวิตก็ลองมาศึกษาดูนะครับ เหมือนพวกผมครับผมเคยแอนตี้งานแบบนี้มาตลอดชีวิต จนป่วยแล้วถึงมาตัดสินใจแล้วมาดูแล้วก็เอาโอกาสนี้มาให้กับเรียกว่าชีวิตตัวเองเพราะฉะนั้นครับคุณมาใหม่คนที่จะมาใหม่คนที่อยากศึกษาอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นลองศึกษาดูนะครับเพราะว่า เมื่อท่านศึกษาท่านเข้าใจแล้วท่านจะทำหรือไม่ทำมันก็เป็นเรียกว่าสิทธิของแต่ละบุคคลครับแต่ว่าถ้าท่านผมรับรองว่า
อืม
ชีวิตดีแน่นอนครับอันนี้คือ
คือเปิดโอกาสให้ตัวเองก่อน
ใช่ครับแล้วสำหรับคนที่ เคยทำกับบริษัทนี้ครับเคยลงทุนไว้แล้วครับ วันหนึ่งท่านหายไปครับ โดยท่านไม่ได้อยู่ในระบบหรือว่าอาจจะมี อะไรธุระอะไรบางอย่างที่ทำให้ท่านหลุดออกไปจากวงโคจรของเรียกว่าระบบของ Big Rich ของเรานะครับ ท่านลองกลับมาใหม่ครับ
กลับมาใหม่
ทุกคนพร้อมจะช่วยครับ
ให้โอกาสตัวเองก่อน
ถ้าท่านกลับมาครับ ทุกคนพร้อมจะช่วยให้ท่านมีชีวิตวิถีชีวิตที่ดีเหมือนเดิมครับ
ค่ะ โอ้โห
เพราะฉะนั้นนะครับนี่คือสิ่งที่ผมได้รับมาแล้วครับ จากที่ผมบอกว่า
ประสบการณ์ตรงเลย
ใช่ครับจากจะบวชตลอดชีวิตก็ตอนนี้กลับมาใหม่ครับมาแบบกล้าๆกลัวๆแต่วันนี้เราก็กลับมายืนอยู่ในจุดเดิม
ค่ะ
แล้วเราจะต้องทำให้มันดีกว่าเดิมครับเพราะว่าเรามีระบบที่ดีครับ
เป้าหมายในปีนี้พอสันว่าปีเป้าหมายปีนี้ค่ะพี่โชติ
เป้าหมายปีนี้ครับ เป้าหมายปีนี้ก็คิดว่า
ค่ะ
เราต้อง อย่างน้อยๆก็ตอนนี้ ต้องการเป็น อะไร
Silver Qualify แล้วปีนี้ Gold Star แน่นอน
ใช่ครับ เราจะเป็นต้องเป็นเรียกว่า Gold Star ให้ได้ครับคือรายได้เดือนละ300,000ตอนนี้ทุกคนก็พร้อมเข้ามา
ค่ะ ช่วยเราอืม
ดูแล ครับเดินทางไปด้วยกันก็ตอนนี้ก็โค้ชก็ หวังด้วยกันเต็มที่ทุกคนครับเพราะว่า
ค่ะ
มันเราต้องรวยไปด้วยกันให้ได้ครับนี่คือว่าเป้าหมายปีนี้นะครับ
โอ้ยอดเยี่ยมมากวันนี้เรา ใช่ค่ะวันนี้ขอบคุณประสบการณ์มากๆนี่คือธุรกิจที่ยอดเยี่ยมมากลงไว้กลับไปทำอะไรก็แล้วแต่กลับมาทำก็ยังมี
ครับ
PV รอเหมือนเดิม upline คอยช่วยเหลือเหมือนเดิมแล้วก็ระบบคอยพัฒนาเราเหมือนเดิม
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แค่ให้โอกาสตัวเองใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะยอดเยี่ยมมากๆวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับ
ใช่ครับ
พี่โชตินรินทร์ด้วยแล้วก็วันนี้ขอบคุณประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะเต็มอิ่มมากๆเลยกับรายการของเราวันนี้นะคะแล้ววันนี้นะคะรายการของเราก็หมดเวลาแล้วนะคะท่านผู้ชมคะแล้วเจอกันใหม่วันจันทร์ก็จะมีรายการนะพี่
ครับ
ช่วงเวลา 19 นาฬิกาก็คือฉันทำได้คุณก็ทำได้นะคะนี่จะเป็นเคล็ดลับกระบวนการของผู้นำที่ทำธุรกิจมาแล้วนะคะแล้วก็วันพุธค่ะกับรายการ Rich Station นะคะเวลา 11 นาฬิกาเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นรายการ iBoss แล้วก็ iBoss Special เวลา 11 นาฬิกาเหมือนวันนี้ค่ะนะคะแล้วก็วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ